ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวทุ่มกับประชาชาติธุรกิจ จากสถานการณ์วิกฤตรัสเซียยูเครนที่เข้าใกล้ภาวะสงครามทำให้ราคาทองคำซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยพุ่งขึ้นไปทดสอบระดับ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แล้ว สองถึงสาม ครั้งและย่อตัวลงมา ขณะที่ราคาทองคำโลกเคยทำสถิติสูงสุดที่ สองพันเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่มีข่าวสงครามรัสเซียยูเครนมาราคาซื้อขายทองคำโลกปรับตัวขึ้นมาแล้ว หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มขึ้นราว หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ซึ่งแนวโน้มราคายังไปต่อเพราะสงครามน่าจะยืดเยื้ออย่างไรก็ตามปีนี้ราคาทองแท่งในประเทศจะสูงกว่าตอนที่ราคาทองโลกทำนิวไฮครั้งก่อนเนื่องจากขณะนี้เงินบาทอ่อนค่าอยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดหนึ่งสี่ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐส่งผลให้ปัจจุบันราคาทองแท่งในประเทศอยู่ที่ราว สามหมื่นหนึ่งพัน บาทขณะที่ราคาทองโลกอยู่ในระดับใกล้ๆ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ราคาทองโลกทำสถิติสูงสุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐแต่ขณะนั้นค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐและราคาทองแท่งในประเทศอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อย บาทจึงทำให้ขณะนี้ราคาทองในประเทศเพิ่มขึ้นสูงมากกว่าตอนที่ทองโลกทำจุดสูงสุดด้านนักลงทุนที่เคยเข้าซื้อสะสมจะเริ่มมาขายทองคำทั้งตามหน้าร้านและช่องทางออนไลน์เนื่องจากมองว่าราคาทองคำช่วงนี้ปรับขึ้นมากจนได้กำไรเป็นที่น่าพอใจสำหรับแนวโน้มระยะต่อไปมองว่าเบื้องต้นสถานการณ์ภาพรวมในความตึงเครียดในยูเครนยังคงเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำโดยสัญญาณทางเทคนิคของราคาทองคำก็ยังคงคาดว่าระยะสั้นราคาทองคำจะเคลื่อนไหว sideway up อย่างไรก็ตามราคาทองคำมีแนวโน้มผันผวนตามสถานการณ์ในยูเครนซึ่งหากการเจรจารอบสามระหว่างรัสเซียและยูเครนคลี่คลายก็จะส่งผลให้ทองคำปรับตัวลงแรงแต่คาดว่าอาจจะไม่จบในระยะอันใกล้นี้อย่างไรก็ดีราคาทองคำยังคงมีแรงกดดันจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดซึ่งหากสถานการณ์ความตึงเครียดในยูเครนยังไม่จบช่วงแรกของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจทำให้เผชิญกับแรงเทขายออกมาบ้างแต่ก็จะไม่มากนักดังนั้นการเก็งกำไรในทองคำหากราคาอ่อนตัวลงยังแนะนำกลับเข้าซื้อทั้งนี้ตั้งแต่เริ่มเกิดสงครามรัสเซียยูเครนจะเห็นคนทยอยนำทองคำออกมาขายกันมากขึ้นโดยนับตั้งแต่ตรุษจีนเป็นต้นมาราคาทองคำในประเทศปรับขึ้นแล้วกว่า สองพันสามร้อย บาททำให้มีคนมารอคิวขายทองมากขึ้นแต่ก็แถวไม่ยาวเหมือนรอบก่อนที่ทองทำราคาสูงสุดช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจึงเป็นโอกาสให้นักลงทุนนำทองคำที่ซื้อไว้ออกมาขายรวมถึงการเปิดบัญชีเทรดทองคำออนไลน์ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันรวมถึงกลุ่มคนที่มีบัญชีอยู่แล้วแต่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวในช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการกลับเข้ามาในพอร์ตมากขึ้นอย่างไรก็ตามหากดูจากเทรนด์จะเห็นว่าทองคำยังเป็นเทรนด์ขาขึ้นแต่ด้วยราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาอยู่ในระดับสูงมากทำให้เวลาแกว่งตัวหรือปรับฐานลงมาอาจจะลดลงมาด้วย volume ที่ค่อนข้างมากแต่ในระยะสั้นก็ยังมองทองคำเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ดี ปัจจุบันทองคำขึ้นไปแตะ สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์แล้ว ก่อนที่จะย่อกลับลงมา ซึ่งต้องดูว่าทองคำจะสามารถผ่าน สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขึ้นไปได้หรือไม่ ซึ่งก็ต้องดูจากสถานการณ์รัสเซียยูเครน รวมถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่จะเกิดขึ้น อาจกดดันราคาทองคำให้ย่อลงมา อย่างไรก็ดี สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน คาดว่าจะยืดเยื้อจนฉุดเศรษฐกิจให้ชะลอตัวลง ทำให้มีนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าปีนี้มีโอกาสที่จะเห็นทองคำขึ้นไปถึง สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ทั้งนี้ภาพคนแห่ขายทองคำรอบนี้อาจจะไม่ได้หนาแน่นมาก ส่วนหนึ่งเพราะลูกค้าซื้อขายผ่านระบบออนไลน์ ขณะเดียวกันราคาทองก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นเดือนแล้ว ทำให้ที่ผ่านมาก็ทยอยขายกันไปเกือบหมด ซึ่งผู้ค้าทองก็สามารถบริหารจัดการได้ แต่ก็ต้องสำรองเงินสดไว้มากกว่าเดิม เมื่อมีคนมาขายทองมาก ผู้ค้าก็จะส่งออกเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ดี การส่งออกทองคำปัจจุบันไม่สะดวกเหมือนช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า เพราะเที่ยวบินจะเหลือเพียงแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง เที่ยวบินเท่านั้น จากที่เคยมีบินได้ทุกวัน ระบบก็เลยจะตึงๆฝืดๆไปบ้าง